ฮะ ถามแล้วไม่เหมือนดีกว่า ดีกว่าดี อะไรบอกเขาทำงานที่เก่าอ่ะโอก็ไม่ได้เงินก็น้อย อะไรบอกทำได้ แท้ทำอะไรมาก่อน เงินไม่พอเมียก็ท้องไม่ได้ทำงาน เอามา ตัดเลย พี่เจนเดี๋ยวต่อไปก็ปลดเกษียณแล้ว ลดเงินพี่เจนแล้วก็ไปจ้างคนอื่นเพิ่ม คอยเปิดปิดประตูอย่างเดียวพอ เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆขยับเอา
อย่างอื่นไม่ว่านะลดเงินได้ไหม
อ้าวก็ลดเงินพี่เจนไม่ทำไรอะลดเงินแล้วก็ไปจ้างคนใหม่มาแล้วทำ
อืม
พี่ยังทำได้อยู่
<laughs>
พี่ทำได้อยู่
พอบอกลดเงินนี้ไม่เอาเลยนะ
เจนไม่ได้ Shopee
Shopee Lazada รอเขาอยู่
รออยู่
โอ้โห
เอาไปโชว์ดิ เมื่อก่อนลูกค้าซื้อเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่วันนี้นะคะ
เช็คเชิ้ต
เอาไปถูกๆเลยพี่ เกรด A ไม่ต่วยเอาหวยมุกเป็นประกันเอามาฟันมีดมาฟันหัวเลย
หัวอีกแล้วเหรอหัวอีกแล้ว
เกรด A บอกเลย เสื้อเชิ้ต cotton สก๊อตนะคะ
หืม
เกรด A คือเกรด A พี่ขายของไม่มั่วเกรดนะคะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้มาขนาดนี้นะ พูดเวอร์ไหมเวอร์เนาะ รำคาญเนาะพี่เนาะใครรำคาญก็กดออกไปก่อนนะคะ ใครไม่รำคาญก็ฟังต่อพี่เลย
ว้าโปโลจ้า
ไง ให้ราคาแค่ 7,500 บาทนะคะ
สั้นยาวรวมใช่ไหม เพราะว่าเห็นมีสั้นยาวเลย
ไง cotton วันนี้เปิดแต่ของแพงนะคะ
ของถูกเปิดไปแล้ว
ของถูกแบบเบื่อแล้วพี่ของถูกเปิดของแพงๆโชว์ลูกค้ามั่ง มันมีลูกค้าที่เขาอ่ะซื้อของแพงอยู่พี่ รุ่นนี้เกรด A นะคะ
มีทั้งถูกและแพงให้เลือกนะคะ
3,500 ก็มีนะถ้าเป็นเช็คเชิ้ตอะแต่ก็โอ้โหใหม่จริงว่ะ
เบอร์ 2 ไง
ใหม่มากเลยอะ
อันนั้นมันเบอร์2เนาะอันนี้มันเบอร์1นะคะ
อุ้ยใหม่มากเลยลูกค้า ใครรับรีวิวใครส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งอู้ใหม่ลูกค้าใหม่ใหม่
ใครอ่ะถามหาบ่อยๆเนี่ย
เกรด A มีไหมเกรด
ได้มาแล้ว
A มีไหมนะคะจัดไปค่ะ
แก๊ปพี่จ๋าแบรนด์มีด้วยนะ
มีแบรนด์ให้ลุ้น
คะไซส์ โอ้ย รีดขายได้เลยนะเนี่ย
ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไซส์ดีด้วยนะเนี่ย เฮ้ยแรงโล่
ใส่หล่อใส่หล่อนะจ๊ะ
แรงโล่ มันเขียนกี่ตัว45โลอุ้ยคิดว่า200ตัวได้นะ
ผ้าไม่หนา
ผ้าคอตตอนลูกค้า
ผ้าคอตตอน ไม่ใช่ผ้าสำลีนะพี่นะ
สมมุติประมาณ200ตัวนะพี่เดี๋ยวจะลองหารให้ดูนะ ต้นทุน37บาท ลูกค้าขายได้แทบทั้งลูกเลยอะ
โอนนาวี
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ
ลายสวยดีนะ
ใช่ลูกค้าดูดิ
แรงเรอร์ ลิ้นเป็นอะไร
เสียงสองเนี่ย
ใครรอใครตามหาเสื้อเชิ้ตคอตตอนเบอร์1เกรด
โอ้โห
A
7,500คุณพี่ใครรับลูกนี้ส่งฟรีนะคะเสื้อคอตตอนเกรด A สกอต มีแขนสั้นปนแขนยาว 7,500 45 โลนะคะคิดว่าประมาณ 180-200 ตัวต้นทุน30 กว่าบาท ถ้าใครคิดว่าขายได้
แต่ได้อะไรได้เกรด A เลยนะ
เกรด A นะอันนี้พูดจริง
โปโลพี่โปโลไปกี่ตัวแล้วเนี่ยไม่ได้แยกเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวแยกแบรนด์ถ่ายรูป
แยกแบรนด์ไว้ด้วย
American Eagle ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่
ใครที่บอกวันนั้นลูกค้าบอกไปซื้อมาโอ้โห
6,500 ป่ะ
ทิ้งทั้งลูก <laughs> ไม่รู้พี่ไม่รู้ไปซื้อที่ไหนมาแต่ว่าที่เรา
เสียทิ้งทั้งลูกเลย ไม่มีนะคะ
ไม่ขายแน่นอนแบบนั้น
ของเราขายของตามเกรดพี่จ๋า เสื้อแฟชั่น US มีไหม แบบไหนอะคุณพี่แฟชั่นแบบไหนจ๊ะเราขายงาน US ทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ เกรด A นะพี่ใครพอมีทุนซื้อเลยเฉลี่ยต่อตัวเนี่ย30 กว่าบาท
ขายตัวละ100ก็สบายแล้วพี่เอ้ยก็กำไรเยอะแล้ว
สบายคือรุ่นเนี้ยมันแบบค่อนข้างสะอาดอะ
เนี่ย
ดูดินะคะดูสีดิใช่มันเป็นเกรด
ผ้ามันไม่ค่อยช้ำด้วยนะพี่ไม่ค่อยเลอะอ่ะมันดีอ่ะ
A ค่ะ พี่เราบอกเลยบริษัทเนี้ยไม่ได้จะได้มาง่ายๆนะ
ราคาก็แพง
ใช่
หน่อยแต่ว่า
พี่ขายได้แบบ
เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพนะคะ
จริงๆขายของต้องตามคุณภาพพี่ ไม่ใช่บอกเขาเกรด A เปิดมาเป็นเกรด B
ไม่หลอกกันแน่นอนนะ
ไม่ดีนะคะพี่อย่างนั้นไม่ดีนะ
กลัวลูกค้า มาด่านะคะ หน้าบางพี่
ใช่ค่ะรับไม่ได้เลยนะคะเวลามีคนด่าหรือว่าพูดจาอะไรแรงๆกระทบจิตใจนะคะ
เข้าโรงพยาบาลเลยพี่พบหมอทันที
ช็อกค่ะ แบบ ไม่เคยได้ยินคำหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ <laughs> สตอไหมจริงๆเด็กแว้นเก่าแหละพี่ไม่อะไรหรอก
ไม่ โคลัมเบียคือเรา
แต่งานสะอาดนะ
คือพี่
งานสะอาดลูกค้า
ขายตามเกรดนะพี่ คืออันนี้เกรด A หนูก็ขาย 7,500 เกรดถูกหนูก็ขายแค่ 3,500 นะ
ใช่
ไม่ได้แบบมั่วนะพี่นะไม่ได้แบบ โอ๊ยเอา 3,500 มาขาย
ไม่มั่วเกรด
7,500 ไม่ใช่นะ
สวยจังเลยอ่ะ ลูกค้าสกอต
ไม่ต้องกลัวนะคะ ช่วงนี้ Facebook ก็ปิดกั้นกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ เนี่ยยีไลท์
ไลฟ์ส่งของคนดูขึ้น2 คนเมื่อกี้
อีกแล้วเหรอ
ฉันก็เลยปิดไลฟ์ไปเลยฉัน
เนี่ย
ปวดหัวกับ Facebook อ่ะ
ยังไม่เด้งเลย
มันไม่แจ้งเตือน
ยังไม่เด้งขึ้นเลยเนี่ย
อุ้ยกระดุมมุก
โอ้ยมีคนส่งหัวใจให้ด้วยกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ด็อกเกอร์พี่สีสดผ้าสะอาด
ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะจะเป็นกำลังใจให้โกดังเรานะคะพี่ ฝากรบกวนกดไลค์หรือกดแชร์ให้นิดนึงนะคะ
จะได้มีกำลังใจต่อ
ใช
ขายต่อไปพี่
่ อุ้ยผ้าบางลูกค้าคิดว่าได้เยอะมากเลยนะ
ใช่
ใครเข้ามาแล้วกดเลข1ให้หน่อยก็ได้ค่ะคุณพี่เข้ามาทักทายกันก่อนก็ได้นะคะ ราคา 7,500 บาทนะคะคุณพี่จ๋า รีวิวส่งฟรีดูก่อนค่ะยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อนะคะดูก่อนพี่จ๋า อุ้ยสวยไซส์ดีนะ
ลายสวย ผ้าคอตตอนไม่ใช่ผ้าสำลีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่สุวรรณกด1ให้น่ารักจังเลย คุณพี่อย่างนี้อ่านไม่ออก
Facebook มันไม่ค่อยเตือนพี่ช่วง่นี้
ใช เป็นไรก็ไม่รู้มันไม่ค่อยแจ้งไม่ค่อยเตือนอะไรกันเลย บางวันถ้านางจะเปิดนางก็เปิดเลยนะ
หรือว่าต้องโทรไปคุย กับเจ้าของ Facebook แล้ววะ <laughs> เออเว้ยเฮ้ย
Facebook วะมุก คืนนี้โทรไปคุยเลยนะ
หรือจะต้องโทรไปคุยเอง
อุ้ยพริกจินเวอร์ ค่ะ สวยมากๆใหม่จริงใช่คุณพี่อันนี้ใหม่จริงนะคะเป็นงานเกรด A อุ้ย เมื่อกี้ Quiksilver Gap จ้าพี่ดูคอดิเห็นไหม เกรด A เบอร์1คอเขาจะแบบค่อนข้างสะอาดนะคะเปื้อนเสียเขาจะน้อยมีแต่น้อยลูกค้า มาดากัสการ์รู้จักไหม
ฮะ
มาดากัสการ์
การ์ตูน <laughs> มาดากัสการ์
Made in Madagascar ตัวนี้อู้สวยอ่ะลูกค้ารีดอย่างเดียว แนะนำนะใครที่มีลูกค้าไปทำงาน repack
กระดุมกะลาดิ
repack ก็เหมือนแบบเอาไปซักรีดอะซักรีดแล้วใส่ถุงใสอะทำเป็นแบบ มือหนึ่ง outlet อะไรอย่างงี้อาลีจ้า
ขายส่งไปเลย
รีวิวจะส่งให้ฟรีนะคะไม่ต้องเสียค่าจัดส่งนะ อเมริกัน
คือแบบ เต็มร้านอ่ะใครที่ขายแบบนี้เนาะ
ใช่โอ้ยสบายเลยพี่
แขวนเต็มราวเต็มร้านไปเลยพี่ตัวละร้อยร้อย
เอาไป จริงๆเอาไปลงเครื่องซักผ้ามันก็ไม่ยับแล้วนะซักนิดนึงก็ได้พี่ลงเครื่องลงถังซักผ้าไปเลย แล้วแขวนไปเลยตัวละ100สบายต้นทุน30กว่าบาทพี่ เฉลี่ยออกมาแล้วมันไม่แพงนะต้นทุน30กว่าบาทนะ แอโร่เนี่ยดูดิ บางคนก็ไปแยกแบรนด์นะคะ มีแขนสั้นปน
สั้นยาว
ค่ะ
ไซส์ก็คะกันนะคะ
สวัสดีค่ะแขนยาวล้วนๆมีไหมไม่มีคุณพี่ส่วนใหญ่มันจะปนแขนสั้นมาบ้างนะคะ อู้ Arrow อีกแล้ว
Dockers อะ
อ๋อดูดิ Dockers อันนี้ Arrow แบรนด์ห้างนะคะ
อู้ตัวนี้หล่อ
แต่ส่วนใหญ่อะมันแขนยาวเยอะอยู่แล้วคุณพี่ แยกแบรนด์ให้หน่อย
ยังไม่เลิกงานเลยรอก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ
ใครมารับเหรอ
แฟนมารับแล้ว
อ้าวเหรอ ดูดิ
รอก่อนแป๊บเดียวทำงานอยู่ <laughs> โอ้ว้าวตัวนี้ก็สวยลายแบบ
ผ้าไหลผ้า cotton คุณพี่สกอตล้วน cotton เกรด A 7,500 นะคะ45 โลประมาณ200ตัวแต่เดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่ง
หื
ต้นทุน 30กว่าบาทพี่จ๋าได้งานเกรด
ม
A ขายได้ทั้งลูกเลยคุ้มนะคะ เนี่ย เชิ้ตสกอต cotton ล้วน ผ้าบางอ่ะพี่ แล้วสีสดนะ อุ๋ยดูดิเซนจอน
ใครทุนน้อยกว่านี้ก็
เบอร์ 2
มีเบอร์ 2 3,500
แต่สภาพก็
ตามเกรด
ตามเกรดนะคะ 3,500 จะเป็นป้ายกระทิงค่ะลูกค้าจ๋า
เผื่อใครว่าเออทำไมถึงแพงจังเลยอ่ะ
คนละเกรด
มันมีเบอร์ 1เบอร์2นะพี่นะ
ถ้าใครพอมีทุนนะคะพี่ซื้อไปอย่างละลูกเลย เปิดมารู้เรื่อง
แรงเลอร์
เปิดมาลูกค้าจะรู้เองว่าทำไมถึงต่างกันราคานะคะเสื้อผ้ามือสองมันขายตามเกรดอยู่แล้วค่ะ
ตัวนี้โอ๊กเล่พี่ มีโอ๊กเล่เฉย
ใครรับลูกนี้ส่งฟรี 7,500 บาทนะคะ
โร มีแบรนด์ให้ลุ้นทำราคาอีกต่างหากนะคะ
เนี่ยดูดิ นี่ อันไหนสะอาดบอกสะอาดคุณพี่ อุ้ยทอมมี่ ทอมมี่รับรีวิวได้เลยค่ะคุณพี่กราบขอบพระคุณมากค่ะ
เอาไปเลยคุณพี่
บอกแล้วว่าถ้าคนที่เล่นงานนี้บอกพี่ รับแน่นอนเขารู้งานแน่นอนนะคะ
มีคนถามหากับเราตลอดเลยอะ
ราคา 7,500 บาทเป็นเกรด A ค่ะส่วนถ้าคุณพี่บอกว่าเฮ้ยมีราคาถูกกว่านี้ไหมมีค่ะ 3,500 แต่ว่าคุณภาพก็จะตามราคานะคะใครอยากดูราคาเบอร์ 2 ก็ทักมาค่ะ มีรีวิวนะคะ รวยแน่คุณพี่ต้นทุนน่ะแค่30กว่าบาทนะตัวหนึ่งอะ แล้วคุณพี่เอาไปอะขายได้แทบทั้งลูกเลยเอาไปปั่นเครื่องพี่เชื่อปะ เอาปั่นเครื่องเลย ปั่นเครื่องเลยแล้วแขวนเลยตัวละ100กำไรก็60-70 บาทแล้วตัวหนึ่ง
ก็เวลาเราไปเดินตลาดเราก็เห็นเขาขายกันตัวละ 100 ประจำ
อุ้ยกระดุมมุก
สายตรงสายใต้ก็ขาย100อ่ะ
ดูดิ สมมุติ100นะกำไรคิดแค่60 บาทพอ พี่100พี่ได้ 6,000 นะ200 ตัวพี่ได้ 12,000 โอ้โห ลูกหนึ่งกำไรเป็นหมื่นเลยเหรอวะ
ใช่
โอ้โหโอ้โหพี่ใช่ย่อยนะบอกเลย ไม่รวมกับบางคนนะถ้าเขาทำราคาได้120 150เขาก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นอีกนะ
บางตัวมันเป็นแบรนด์ไง
พวกหัวผ้าเนาะ150เอาไปรีดนิดนึงเนี่ย
แบรนด์เราก็เจอเยอะนะโปโลเราเจอหมดเลย
รอรับ ใช่เดี๋ยวจะถ่ายรูปแบรนด์ให้ดูอีกทีนะคะ โปโลนี่ โอ้ยลุกอีกแล้ว
โปโลเราก็เจอเยอะ
โปโล
เนี่ย โอ้ยโปโล150ไม่น่าขายหรอก น่าจะต้องมี200นะ
200ใช่ไหมรีดนิดนึงเนาะ
อืม
ซักรีดนิดนึงอ้าวแชปอีกแล้วเธอ นี่ออกมาอวด เจ้าของกระสอบ Dockers เนี่ย Dockers ก็ทำราคาได้คุณพี่ ยีไลท์แล้วก็แยกแบรนด์
มีโอ๊กเล่ด้วยเนี่ยเมื่อกี้มีโอ๊กเล่ แบรนด์ก็ได้ราคาอีกต่างหากอยู่แล้ว
แยกทำนะพี่โอ๊ยกำไรเป็นหมื่นอยู่แล้วพี่
คนทำเป็นอ่ะ
ซักรีดนิดเดียว ขยันนิดเดียวพี่ อย่างเงี้ยเนี่ย Dockers ค่ะ มีกี่ลูกนะเมื่อกี้10มาเร็วพี่ช่วยกันซื้อเร็ว
ร้อนเงินไหมเนี่ย
ร้อนเงินหาเงินลงของให้ทุกคนนะคะ
หาเงินลงของใหม่พี่เร็วๆ <laughs> ซื้อกันเร็วๆนะ <laughs> ไม่มีตังค์
รีบเลย
เดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อของ
ใช่ต้องรีบตุนของให้พี่ๆเนี่ยเดี๋ยวของจะไม่มีแล้ว
จะลงของอีก
Dockers
ต้องรีบซื้อ
สนใจสั่งได้นะคุณพี่ 7,500 บาทนะคะ45 โลนะเป็นงานเกรด A นะคะ โกดังเราขายของไม่มั่วเกรดนะพี่เกรดไหนบอกเกรดนั้นเลยแต่ถ้าพี่เงินน้อยทุนน้อยนะคะ เล่นเบอร์2ก็ได้ค่ะแต่ว่าขยันนิดนึง เบอร์2ขาย 3,500 นะคะ เบอร์1ผ้ามันจะค่อนข้างสะอาดลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีแต่น้อย เนี่ย
กระดุมมุก
cotton เนี่ยอู้ใส่ไปทำงานลูกค้าเอ้ย
กระดุมมุก หายากด้วยนะเนี่ยพี่
หายากหายากโอ้ยไม่ได้มาเลยไม่เคยได้ครั้งแรก
โอ้กว่าจะได้มา
Wrangler ค่ะ
เคยได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วต้นปีไม่ใช่เหรอที่แต่เราไม่ได้รีวิวอะ
อะไรวะ
ที่ขายให้ใครไปอะพี่โจ๊กเหรอ กับ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นเบอร์1
ใครอะ อ๋อเออเชิ้ตเบอร์หนึ่งแขนสั้นเบอร์หนึ่ง
คนละรุ่น ก็ไม่ได้มาอีกเลยนะหายไปเลย
เออ
ไม่เคยรีวิวเหมือนกันนะ
เป็นปีอะพี่
พวกของ rare item อย่างเงี้ยจะแบบหายากนะคะ
เนี่ย โปโล Abercrombie
Mossimo ก็ดังนะเธอ
ก็แบบก็ไปแยกเอาแหละ
เนี่ย
ลูกค้าก็ไปทำเอา
แขนสั้นแขนยาวปนกัน Mossimo
Dockers ค่ะ
H&M ไซส์เราเลยเนี่ยเธอ ใครสนใจนะคะลูกค้าทัก inbox ได้เลยนะ อุ้ย Carhartt ลูกค้า Carhartt น่ารักมากเลยอ่ะ เธอไปบอกแฟนเธอปิดไฟหน้ารถก่อนสิ
Quiksilver เนี่ยพี่ แบรนด์ก็
ลูกค้าเอาไปปั่นเครื่องซัก
ทำเอา
ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะพี่ๆ มีไลท์แล้วก็นี่ Quiksilver แยกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรูป โอ๊ย งานยังไม่เสร็จเลย Quiksilver อีกแล้ว อุ้ยเธอก็เจอหลายตัวแล้วเนาะ
Quiksilver ก็มีหลายตัวอยู่นะ เออ เนี่ย โคลัมเบียเราก็เจอ2ตัวนะ โคลัมเบีย
มาทุกแบรนด์เลยเนาะ ถ้าใครที่แบบ เบื่องานปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยพี่ขี้เกียจทรงขี้เกียจซักนะคะก็จะเล่นงานเกรด A ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ ทำน้อย
คือเชิ้ตรุ่นเนี้ยมันมียันเบอร์3เลยนะ
ใช่
นะเบอร์3ที่เมื่อก่อนนู้นน่ะ
2,000
เออ 2,000กว่าบาทอะ
ร้องไห้มาแล้ว ลูกค้าก็ร้องเราก็ร้อง
ลูกค้าช็อกเลยบอกไม่ไหวนะเบอร์3หยุดเลย
ลูกค้าก็ร้องไห้เราก็ร้องไห้พี่เอ้ยเราก็เลยหยุดเอามาเลยของถูก
เนี่ย โปโลอีกแล้ว แต่เบอร์2อะลูกค้าไปไหวนะลูกค้าสั่งเยอะนะ
ใช่ใช่เบอร์2 3,500
เออเราก็ขาย อย่างเบอร์1เนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ไม่เคยเพิ่งจะได้มาเนี่ยแหละพี่ Arrow เนี่ย Arrow USA นี่ก็แบรนด์ห้างนะคะสวยมากขอบคุณค่ะพี่จินดา อาจจะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะพี่เพราะว่ามันเยอะนะนี่นั่งลง
ออกรุ่นนี้มาให้นั่งหน่อยดิมึง
เดี๋ยวก่อน
ดูดิว่าจะนุ่มตูดไหม
ไม่ถ้าพนักงานเรามีสัก10 12 13คนขึ้นไปเราก็จะต้องออกรถเป็นเฮ้ยตอนนี้เราก็150คนแล้วนี่หว่าพนักงาน
รถคอก รถคอก
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ รถคอกเหรอ
รถคอก
ไม่เราออกรถใหม่เป็นเหมือนรถโรงเรียนไงเวลาเราไปเที่ยวกันอะ
รถคอกไง
เดี๋ยวซื้อกระสอบเสื้อนี่เสื้อเชิ้ตให้เบนซ์ใส่ สมหวัง
สมหวังเหรอ
สีฟ้า สมหวังได้รถประจำตำแหน่งอีกคันนึง
สมหวังกูละ โปโล
สมหวังได้รถประจำตำแหน่งใหม่ละ
ไม่ก็เขาบอกว่านุ่มมากๆเขาบอกโอ้โหแบบ
ก็ตามราคาปะวะเธอ
ฉันก็เลยอยากรู้มันนุ่มจริงไหม
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
ออกมาขับเล่นๆสัก 2-3 วัน
20 คัน
โอ้โห
รวย <laughs> คนรวย
คนรวยเนาะน่าเบื่อคนรวยวะ ฮูดโปรไปนะฮูด 3,500 จ้ะ
ดูดิเห็นปะ เจ้าของรถก็ดูรวยรวย
มันก็อย่างนั้นแหละ
เหมาะสมกับฐานะ
ไม่เหมือนเราหรอกเวลาเราลงจากรถอะเขานึกว่ามาล้างรถ พนักงานล้างรถ
ไม่นะเนี่ยเขามีคนขับรถนะ เขาไม่ได้ขับเองนะคนเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
คนขับรถไม่ใช่นะคนขับรถต่างหาก
ต่อไปต้องรับพนักงานขับรถแล้วเวลากูจะมาทำงานอะ
<laughs> เอาผัวกูไง
จะต้องรับพนักงานขับรถเพิ่มอีกคนหนึ่งละ
เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเขามีคนขับรถต่างหาก
อภิชาติวันนี้ฉันจะไปเดอะมอลล์
เขา <laughs>
อภิชาติ <laughs> มาจ้ะโปโลอีกแล้วคุณพี่ แฟชั่นสาวอวบมีโอ้โหวันนี้ไม่ได้เปิดเลยค่ะเอ้ย
เนี่ยแชปค่ะ
อุ้ยเธอเจอแชปเหรอ ฉันก็เจอแชป
คือวันนี้มันเป็นงานลงใหม่พี่ขอเปิดลงใหม่ไงแต่ว่าพวกเสื้อสาวอวบมันมีอยู่แล้ว
เอาแบรนด์มา ให้ลูกค้าแคปหน่อย
คือเสื้อสาวอวบพี่สั่งได้เลยนะของเยอะมาก ลงโหมันจะ
เอาสลับซ้ายขวาปะล่ะ
ลงเยอะมากอ่ะลงไว้เยอะมากเลย
นี่อะไรอะเธอ
ไม่เปล่าแค่ลายมันสวยเฉยๆออกไปเลย
โอ้ยเอามาเลยเกะกะ
ใครที่จะเอาเสื้อสาวอวบสั่งกันเลยเด้อมีเยอะ
มีเยอะจ้าอยากขายจ้าอยากขาย
แต่มันวันนี้หนูขอเปลี่ยนงานรีวิวหน่อยพี่เพราะว่างานลงใหม่ยังไม่ได้รีวิวกันเลย
อุ้ยค่ะฮาร์ด
รีวิวไม่ทันเลยพี่จ๋า
งานเยอะมากเลยพี่กำลังรับคนเพิ่มนะ
ทำไม่ทันแล้วปีนี้ต้องแบบขยา
กิจการ
ยกิจการ
นี่ก็ซื้อที่ไว้800 ไร่นะคะ ยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลยค่ะ น้อยไปปะวะเธอธุรกิจเราใหญ่ขนาดเนี้ย
พันไร่
800 ไร่น่าจะน้อยไปเนาะ
1,500 ไร่หรือเปล่า
พอหรือเปล่าคิดดูดีๆจะได้ซื้อเพิ่มซื้อที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยเห็นบัญชีบอกว่าปีที่แล้วเรา ขายได้กี่พันล้านนะ
4,000 ล้านหรือเปล่า
อุ๊ย กำไรอ่ะนะ
รวยจังเลยวะ
รวยมากเปล่าพี่แบบในไอ้นี่ไงในการ์ตูนไง
แต่คนเมื่อกี้ น่าจะเป็นแบบผู้บริหารเนาะ
โอ้ย
มาดผู้บริหารมาเลยนะ
ใช่ มีรีวายด้วยไม่ใช่เหรอมุกเจอรีวายปะ
ดูดีอ่ะ ไม่เจอจ้ะเจอแต่แรงเลอร์เอาใส่ไปแล้ว
ไหนไหน ไม่เหรอ Quiksilver โชว์ด้วยไหม Quiksilver อันนี้หน่อยจ้ะ โอ้โหลูกค้า
อะไรเนี่ย
หลุมเจาะ
ถลุ่มเจาะ
ขึ้นมา น้อทนไม่ไหว
ไม่ต้อง Quiksilver ไง
ไหนอะ
อันนี้อะไรอะลี อะไรเอาสีส้มให้พี่หน่อย เต็มแล้ว ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ ป้ายมาหน่อย กี่ตัว ลูกค้าใครสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ 7,500 บาทเดี๋ยวแจ้งจำนวนตัวอีกนะพี่ขอบคุณมากนะคะบอกเลยคุ้มค่ะ